สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับจะขึ้นในหัวข้อที่ 2.5 นะครับ เป็นเรื่องระบบจ่ายไฟฟ้ากระแสสลับแรงดันต่ำนะครับ ซึ่งเราเรียนไปแล้วนะครับ ระบบไฟฟ้ากระแสสลับแรงดันต่ำนะครับ จะมีแรงดันที่น้อยกว่า 1,000 โวลต์นะครับ ซึ่งแยกออกเป็น 2 ระบบนะครับ ก็คือระบบไฟฟ้า 1 เฟสนะครับ แล้วก็ระบบไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ สำหรับระบบไฟฟ้า 1 เฟสนะครับ จะมีทั้งหมด 3 สายนะครับ ได้แก่สายที่1นะครับ ที่เป็นสายที่กระแสไฟฟ้าเดินทางไปหาโหลดนะครับ เรียกว่าสายที่มีไฟนะครับ เรียกว่าสายลายนะครับ ส่วนสายที่2นะครับ ก็คือสายที่ หลังจากกระแสไหลผ่านโหลดแล้วนะครับ เดินทางกลับนะครับ เรียกว่าสายนิวตันนะครับ ช่างทั่วไปจะเรียกว่าสายไม่มีไฟนะครับ แต่จริงๆแล้วมีกระแสไฟฟ้านะครับ เพียงแต่ว่าเป็นกระแสไฟฟ้าไหลกลับนะครับ ส่วนสายที่3นะครับ เรียกว่าสายดินนะครับ สายดินจะทำหน้าที่ เป็นตัวป้องกันนะครับ ในกรณีที่โหลดเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วนะครับ มาอยู่ที่โครง นะครับทำหน้าที่ป้องกันผู้ใช้ไฟนะครับ เพื่อไม่ให้สัมผัสกับโครงนะครับ แล้วก็ โดนดูดจากกระแสไฟรั่วนะครับ สำหรับแรงดันไฟฟ้านะครับของระบบกระแสสลับ 1 เฟสจะอยู่ที่ 220 โวลต์นะครับ เป็นแรงดันมาตรฐานนะครับ ซึ่ง หมายความว่า อาจจะมีกระแสอาจจะมีแรงดันไฟฟ้ามากกว่านี้นะครับ หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าไม่ควรเกิน 5% นะครับของ แรงดันขนาด 220 โวลต์นะครับ ถึงจะอยู่ในสภาวะที่ปกตินะครับ ความถี่ไฟฟ้าในระบบ 1 เฟสนะครับ ก็จะอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ระบบไฟฟ้า 1 เฟสนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับ บ้านพักอาศัยทั่วไปนะครับ ที่มีอัตราการใช้ กำลังไฟฟ้าไม่มากนักนะครับ ส่วน ระบบที่2นะครับ เรียกว่าตัว ระบบไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ ระบบไฟฟ้า 3 เฟสนะครับ จะมีสายไฟทั้งหมด 5 สาย นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยสายไฟนะครับ สายไฟทั้งหมด 3 สายนะครับ สายนิวทรัล 1 สายนะครับ แล้วก็สายกราวอีก 1 สาย นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อมีสายไฟนะครับทั้งหมด 3 สาย ดังนั้นก็คือหมายความว่าที่สายไฟขนาดเท่ากันกับระบบ 1 เฟสนะครับ ระบบ 3 เฟสสามารถที่จะส่งกำลังได้ มากกว่าระบบ 1 เฟสเป็น 3 เท่า นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราดูตามรูปนี้นะครับ ก็จะพบว่ามีสายไฟทั้งหมด 3 สายนะครับ การวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ ก็จะมี ถ้าวัดแรงดันไฟฟ้าระหว่างสายไฟกับสายไฟนะครับ หรือเราเรียกว่า line to line นะครับ จะมีค่าอยู่ที่ 380 โวลต์นะครับ ไม่ว่าจะวัดลาย1กับลาย2นะครับ ลาย2กับลาย3หรือลาย3กับลาย1ก็จะได้ 380 โวลต์นะครับ ทีนี้ เนื่องจากระบบ 3 เฟส นะครับ สามารถที่จะ แยกการใช้งานเป็น 1 เฟสก็ได้นะครับ เนื่องจากมีสายนิวตันนะครับเป็นสายที่4นะครับ เพราะฉะนั้นในกรณีที่เราจะใช้งานในระบบ 1 เฟส เราก็สามารถใช้สายลายเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ คู่กับนิวตันนะครับ ก็จะใช้เป็นระบบ 1 เฟสได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาย 1 กับนิวตันนะครับลาย 2 กับนิวตันหรือลาย 3 กับนิวตันนะครับ ก็จะเป็นระบบ 1 เฟสนะครับ แรงดันในระบบ 1 เฟสนะครับ ก็จะวัดระหว่าง line กับ neutral นะครับได้ 220 โวลต์นะครับ ฉะนั้นเวลาเราเขียนก็จะเขียนในระบบ 3 เฟสเป็น 220 นะครับทับ 380 โวลต์นะครับ 220 หมายถึงแรงดัน line to neutral นะครับ 380 นะครับ หมายถึงแรงดัน line to line นะครับ นี้เราก็มาขึ้นเรื่องวงจรไฟฟ้าเบื้องต้นนะครับ ตัววงจรไฟฟ้านะครับ จะแยกออกเป็น 3 ลักษณะด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นวงจรอนุกรมนะครับ วงจรขนาน แล้วก็วงจรผสมนะครับ ดูที่วงจรอนุกรมก่อนนะครับ ลักษณะของวงจรอนุกรมก็คือการที่เรานะครับนำโหลดมาต่อเรียงกันนะครับ ต่อเรียงกัน ในลักษณะต้นต่อปลายนะครับ ต้นต่อปลายนะครับงั้นเมื่อเราดูตัวต้านทาน R1 นะครับ ตามรูปนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดนี้ก็คือต้นนะครับ ต้นของ R1 นะครับ จุดนี้นะครับก็คือต้นของ R2 นะครับขอโทษทีครับต้นปลายนะครับ ปลายของ R1 นะครับ ส่วน R ตัวที่2นะครับ ตัวนี้ก็คือต้นของ R2 นะครับ ตัวนี้คือปลายของ R2 นะครับ จะเห็นว่า ปลายนะครับ ปลายของ R1 นะครับ จะต่อกับต้นของ R2 ที่จุดนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือลักษณะของต้นต่อปลายนะครับ แสดงว่า R1 กับ R2 ต่ออนุกรมกันนะครับ การต่ออนุกรมก็คือขาใดขาหนึ่งนะครับต่อถึงกันนะครับส่วนขาที่เหลืออีกขาหนึ่งจะไม่ถึงกันนะครับจะเห็นว่าต้นนะครับต้นของ R1 กับปลายของ R2 ไม่ได้ถึงกันนะครับ เมื่อมองเลยมาอยู่ที่ R3 นะครับเลยมาอยู่ที่ R3 ก็จะพบว่าอันนี้คือต้น R3 อันนี้คือปลาย R3 ก็จะเห็นว่า ต้น R3 ต่อกับ ปลายของ R2 นะครับแสดงว่า R2 และ R3 ต่ออนุกรมกันด้วยนะครับก็คือต่อถึงกันนะครับ ที่ขาใดขาหนึ่งนะครับเมื่อเรามองภาพรวมนะครับก็จะพบว่าทั้ง R1 R2 R3 นะครับต่ออนุกรมกันนะครับ ในลักษณะของการต่ออนุกรมนะครับห้ามมีจุดจำแยกนะครับตัวอย่างเช่น ถ้าเรามี วงจรลักษณะนี้อยู่นะครับแล้วก็เกิดจุดจำขึ้นมาตรงนี้ นะครับแล้วอาจจะต่อขึ้นไปเป็น R อีกตัวหนึ่งเนี่ยลักษณะนี้นะครับ จะเห็นว่า concept ของ R1 กับ R2 นะครับยังคงเหมือนเดิมก็คือต่อถึงกันนะครับโดยไม่มีจุดจำแยกแสดงว่านี่ยังอนุกรมกันอยู่นะครับแต่เมื่อเรามอง R2 กับ R3 จะพบว่า concept เปลี่ยนไปแล้วนะครับก็คือมีการจ้ำนะครับระหว่าง2กับ3แล้วก็แยกไปเป็น R ตัวอื่นนะครับนั่นแสดงว่า R2 กับ R3 ไม่ได้อนุกรมกันแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่ R1 กับ R2 เท่านั้น นะครับ สำหรับ ตัว สมการนะครับสมการที่เกี่ยวข้องนะครับของวงจรอนุกรม นะครับ ในเรื่องของความต้านทานรวมนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นวงจรอนุกรมแล้วนะครับความต้านทานรวมก็คือจับความต้านทานทุกตัวนะครับบวกกัน นะครับก็จะได้ความต้านทานรวมนะครับในวงจรนะครับ ส่วนกระแสไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้าก็คือ จะมีค่าเท่ากันนะครับเท่ากันเนาะนั้นจะเห็นว่าถ้านักศึกษาดูตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่4ตัวเนี้ยนะครับ จะเห็นว่าต้นนะครับต้นของแบตตัวที่2ก็ต่อกับ ปลายของ แบตตัวที่1ครับแสดงว่าต่ออนุกรมกันใช่ไหมครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับ ต้นของแบตตัวที่3ก็ต่อกับปลายของแบตตัวที่2นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองภาพรวมก็จะพบว่าแบตเตอรี่นะครับ4ตัวนี้ต่ออนุกรมกัน ครับแต่จะเห็นว่าพอมันต่ออนุกรมกันแล้วเนี่ยนะครับเส้นทางเดินของกระแสนะครับที่ไปหาโหลดเนี่ยนะครับมันมีแค่เส้นทางเดียวนะครับก็หมายความว่า กระแส ที่ แบตตัวที่4เนี่ยนะครับก็จำเป็นจะต้องวิ่งผ่านตัวที่3จำเป็นต้องวิ่งผ่านตัวที่2และจำเป็นต้องวิ่งผ่านตัวที่1นะครับนั่นแสดงว่ากระแสไฟฟ้ามันมีค่าเดียวนะครับหรือกระแสไฟฟ้าเท่ากันหมดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวงจรอนุกรมกระแสไฟฟ้าก็เลยเท่ากันหมด นะครับ ส่วนแรงดันไฟฟ้านะครับ แรงดันไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราดูจากรูปนะครับ สมมุติว่านะครับแบตเตอรี่นะครับสมมติว่าแบตเตอรี่1ก้อนนะครับมีค่าแรงดันนะครับอยู่ที่ 1.5 โวลต์นะครับ 1.5 โวลต์เพราะฉะนั้นเมื่อเราเอามิเตอร์มาวัดตรงนี้นะครับก็หมายความว่าเราวัดที่แบตเตอรี่1ตัวนะครับก็จะได้แรงดันอยู่ที่ 1.5 โวลต์นะครับ แต่พอเราย้ายเข็มนะครับจากตรงนี้นะครับมาไว้ตรงนี้ นะครับ หมายความว่าตอนนี้เราวัดแรงดันที่แบตเตอรี่2ก้อนนะครับ2ก้อนก็แสดงว่า ก้อนละ 1.5 นะครับอนุกรมกับอีก 1.5 แสดงว่าที่แบตเตอรี่ก็จะได้3โวลต์นะครับ และถ้าย้ายต่อไปอีกนะครับมาที่จุดนี้มันก็จะกลายเป็นวัดแรงดันที่ตกคร่อมแบตเตอรี่3ก้อนที่ต่ออนุกรมกันเพราะฉะนั้นแรงดันก็จะกลายเป็น 4.5 โวลต์นะครับดังนั้น สมการของแรงดันไฟฟ้าสำหรับวงจร อนุกรมก็คือ ให้เอาแรงดันนะครับทุกตัวมาบวกกันนะครับก็จะได้แรงดันรวมนะครับก็จะสมการจะคล้ายกับตัวต้านทานนะครับก็คือจับบวกกันนั่นเองครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับของวงจรอนุกรมนะครับก็มีตัวต้านทานนะครับ4ตัวนะครับตัวละ9โอห์มนะครับตัวละ9โอห์มต่ออนุกรมกันนะครับจงหาความต้านทานรวมนะครับนักศึกษาก็ย้อนมาดูนะครับสมการของวงจรอนุกรมนะครับก็คือเอา R ทุกตัวมาบวกกันนะครับเพราะฉะนั้น4ตัวนะครับก็จะได้36โอห์มนะครับ ตัวอย่างต่อมานะครับเขาบอกว่าโหลดไฟฟ้า A มีความต้านทาน1เมกะโอห์มนะครับโหลดไฟฟ้า B มีความต้านทาน1กิโลโอห์มนะครับ โหลดไฟฟ้า C มีความต้านทาน1โอห์มนะครับ1โอห์มเพราะนั้นเนี่ย จะเห็นว่าหน่วยมันไม่เหมือนกัน นะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับต่ออนุกรมกันทั้ง3ตัวนะครับ หน่วยของ ตัวต้านทาน A นะครับเป็นเมกะ หน่วยของความต้านทาน B นะครับเป็นกิโล ส่วนหน่วยของความต้านทาน C เป็นโอห์มนะครับดังนั้นนักศึกษาก็ใช้ความรู้ที่เราเรียนมานะครับในเรื่องของการแปลงหน่วย นะครับแปลงหน่วยให้มันเหมือนกันซะก่อนนะครับก็คือแปลงให้อยู่ในหน่วยโอห์มทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นโหลด A ก็คือ1เมกะโอห์ม1เมกะเมกะก็คือ10ยกกำลัง6หรือ1ล้านใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น1เมกะโอห์มก็คือ1ล้านโอห์มนะครับ โหลด B 1 กิโลโอห์มนะครับกิโลก็คือ 10 ยกกำลัง 3 ก็คือ 1,000 เพราะฉะนั้น 1 กิโลโอห์มก็คือ 1,000 ส่วนโหลด C อยู่ในหน่วยโอห์มอยู่แล้วนะครับเราก็ไม่ต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นทั้ง 3 ตัวต่ออนุกรมกันนะครับก็จะกลายเป็นจับบวกกันนะครับเป็น1ล้านบวก 1,000 บวก 1นะครับก็จะตอบ1ล้าน 1,001 โอห์มนะครับ ข้อต่อมานะครับ เขาบอกว่าจงคำนวณหาแรงดันไฟฟ้ารวมนะครับของวงจรรูปนี้นะครับวงจรรูปนี้ นักศึกษาลองพิจารณาดูนะครับก็จะเห็นว่าตัววงจรรูปนี้นะครับ เป็นวงจรอะไรนะครับใช่วงจรอนุกรมไหมนะครับ ก็ จะเห็นว่า ตัว V ตัวนี้คือโวลต์มิเตอร์นะครับตัวนี้คือโวลต์มิเตอร์ ตัวนี้คือแอมป์นะครับแอมมิเตอร์นะครับ ก็ถ้ามีมิเตอร์ต่ออยู่ในวงจรนะครับเราจะไม่สนใจนะครับก็หมายความว่าเราจะไม่นับมันเป็นโหลดนะครับเพราะฉะนั้นโหลดจะมีอยู่แค่2ตัวก็คือตัวนี้ ครับแล้วก็ตัวนี้ ครับ นั่นแสดงว่าต้นนะครับต้นของโหลดตัวนี้นะครับต่อกับปลายของโหลดตัวนี้ นะครับคือแอมมิเตอร์นี้ <coughs> เราไม่ได้มองว่ามันเป็นโหลดนะครับ เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ก็คือเรียกว่าอนุกรมกันนะครับอนุกรมกัน พออนุกรมกันเป็นไงครับก็คือจับแรงดันบวกกัน นะครับจับแรงดันบวกกัน ทีนี้เมื่อเรามองลงไปในรายละเอียดจะพบว่าที่ V1 นะครับอาจารย์สมมติว่าตรงนี้ชื่อ V1 แล้วกันนะครับตัวนี้ชื่อ V2 นะครับตามรูปนี้ จะเห็นว่าตรง V1 เนี่ยนะครับเขาใช้ โวลต์มิเตอร์วัดแรงดันแล้วได้10โวลต์ นะครับได้10โวลต์ส่วนตรง V2 เนี่ย ยังไม่รู้แรงดัน แต่เขาใช้แอมมิเตอร์นะครับวัดกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตรงนี้นะครับว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน2แอมป์ แล้วก็บอกค่าความต้านทานมาว่ามีค่า105โอห์ม นะครับเพราะฉะนั้นจากความรู้เรื่องกฎของโอห์มนะครับที่เราเรียนในเบื้องต้นแล้วนะครับเราก็สามารถหาแรงดันไฟฟ้าที่ตรงนี้ได้นะครับก็คือ V เท่ากับ I คูณ R นะครับ I ก็คือ2แอมป์คูณด้วย R คือ105โอห์ม จะได้210โวลต์นะครับแสดงว่าแรงดันตรงนี้เป็น210โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แรงดันแล้วว่าตรงนี้คือ210นะครับตรงนี้คือ10นะครับก็จับบวกกันนะครับก็จะได้แรงดันรวมนะครับตรงนี้นะครับเป็น220โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วมันก็คือวงจรอนุกรมนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าเราใช้กฎของโอห์มเข้ามาช่วยนะครับในการวิเคราะห์ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ ในกรณีที่ต้องการใช้หลอดไฟฟ้า 100 วัตต์ นะครับ 110 โวลต์จำนวน 2 หลอด นะครับต่อกับแรงจ่ายไฟฟ้า 220 โวลต์ จะต้องต่อหลอดอย่างไรนะครับ ก็จากโจทย์ข้อนี้นะครับก็หมายความว่าเขามีหลอดไฟฟ้าอยู่ 2 หลอดนะครับแต่ว่า แต่ละหลอดเนี่ยทนแรงดันได้แค่ 110 โวลต์นะครับแต่ว่าแรงดันบ้านเรานะครับเป็น 220 โวลต์จะทำอย่างไรนะครับเพราะว่าถ้า เอาแรงดัน เอาหลอดไฟตัวนี้ต่อเข้าที่ทนได้แค่ 110 นะครับแต่ไปต่อเข้า 220 นะครับไส้หลอดก็จะขาด เพราะฉะนั้นเราก็ใช้ความรู้เรื่องวงจรอนุกรม นะครับเข้ามาช่วยตรงนี้นะครับ เมื่อหลอด 1 หลอดนะครับอันนี้หลอดที่1นะครับหลอดที่1ครับทนได้แค่ 110 ใช่ไหมครับ จะทำยังไงให้ เป็น 220 เราก็เอาหลอดที่ 2 มาครับหลอดที่ 2 ซึ่งหลอดที่ 2 ก็ทนได้ 110 เหมือนกันนะครับ เราก็จับต่ออนุกรมกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต่อขั้วมา 2 ขั้ว อย่างนี้นะครับงั้นเมื่อตรงนี้ 110 นะครับบวกกับ 110 ตรงนี้ก็จะทนได้ 220 แล้วนะครับเราก็เอา 2 ขั้วเนี่ยนะครับไปเข้าไฟ 220 ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการใช้ความรู้ตรงนี้ครับ ส่วนข้อที่2นะครับเขาบอกว่าตัวต้านทาน 10 โอห์มนะครับขนาด 40 วัตต์ที่ 220 โวลต์จะทนกระแสได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับ จะเห็นว่าเขาบอกมาตัวแปรค่อนข้างเยอะนะครับอันนี้โอห์มแสดงว่านี้บอก R นะครับ ตัวนี้ 40 วัตต์บอก P ตัวนี้ 220 โวลต์บอก V นะครับหาอะไรครับหา I นะครับฉะนั้นเนี่ยที่เราเรียนไปมันก็จะมีในเรื่องของกฎของโอห์มนะครับกับกฎของกำลังไฟฟ้านะครับ เราลองตั้งสูตรขึ้นมาก่อนนะครับว่าอันไหนมันจะถูกต้องที่สุดนะครับ ในเรื่องของกฎของโอห์ม I นะครับ I ก็จะเท่ากับ V ส่วน R ใช่ไหมครับ V ส่วน R V ก็คือ 220 นะครับ R ก็คือ 10 หารกันแล้วได้ 22 แอมป์ นะครับ ถ้าไปใช้ในเรื่องของกำลังไฟฟ้านะครับ I เท่ากับ P ส่วน V นะครับ P เท่ากับ 40 นะครับ P เท่ากับ 40 นะครับ V เท่ากับ 220 หารกันได้ 0.18 แอมป์นะครับ ทีนี้จะเห็นว่าเอ๊ะแล้วคำตอบไหนมันถูกต้องนะครับ ก็สังเกตว่านะครับ ตัวโหลดบอกมาเป็นวัตต์ นะครับ การที่ โหลดบอกมาเป็นวัตต์เนี่ยวัตต์เนี่ยมันจะเชื่อมโยงมาถึงค่ากระแสไฟฟ้านะครับ ว่า ใช้กระแสไฟฟ้ากี่แอมป์นะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับที่โหลดแค่ 40 วัตต์นะครับจะกินกระแสถึง 22 แอมป์นะครับเราลองคิดตามความเป็นจริงนะครับว่าบ้านหนึ่งหลังเนี่ย นะครับใช้กระแสไฟฟ้าแค่ 5 แอมป์เอง แล้วจะเป็นไปได้อย่างไรที่ตัวต้านทาน 1 ตัวแค่ 40 วัตต์เนี่ยนะครับจะใช้กระแสถึง 22 แอมป์นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นลักษณะเป็นโจทย์หลอกนะครับดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือกระแสไฟฟ้านะครับ หาจาก P นะครับในกรณีที่บอกวัตต์มานะครับดังนั้นข้อนี้ตอบที่ 0.18 แอมป์นะครับ ครับก็อันนี้ก็คือจบในเรื่องของวงจรอนุกรมนะครับ